ในครัวนี่พอ ผ่านไปบรรยากาศก็เริ่มคึกคักมาก กิจกรรมเยอะมาก นี่ปั้นบัวลอยอันนี้เอาไว้กินหรือเอาไว้
ทำวิธี
ทำพิธีเหมือนกันไม่ได้กินอีกแล้ว แต่หิวแล้วอ่ะคุณวิหิวแล้ว
ถ้าใส่ถ้วยเต็มหมดเหลือก็กินได้
ตักบัวลอยใส่ถ้วย12ถ้วยแล้วกินข้าวได้แล้วนะ เริ่มหงุดหงิดมาเช้าทำงานเยอะ ขณะที่ข้างนอกนี่นะครับพ่อแม่ก็จัดเตรียมหมูไก่ที่จะใช้ในพิธีผมมาดูข้างในครัวดีกว่าจะทำขนมจีนน้ำเงี้ยวนะ
ตอนเช้า ค่ะ กระดูกหมูเราต้องมาคั่วให้มันหอม
ขนมจีนน้ำเงี้ยวกระดูกหมู
ใช่ค่ะอันนี้เลี้ยงคนงานที่
คนที่มาทำงานนี่แหละเลี้ยงแขกเลี้ยงญาติ
ญาติพี่น้องที่มาช่วยใช่ ใช่
ผมช่วยอะไรได้ไหม
คนเลยได้ค่ะ
คนนะ
ให้มันทอดให้มันเหลืองๆวันนี้ทำ6 โล เดี๋ยวมีอย่างอื่นเสริมอยู่พอดีน้องวิเขาไปจ่ายตลาดไม่รู้เขาจะเอาอะไรมาเสริม
อ๋อ
อันนี้สุดยอดเนาะเป็นพ่อครัว
ครับ เป็นไงพ่อดูน่ากินไหม
น่ากินครับ
น่ากินชิมไหม
ยังครับเดี๋ยวค่อยรอชิมด้วยกัน
แม่ครัวชิมสิ ว่าพ่อครัวทำใช้ได้หรือเปล่า
เยี่ยม
เดี๋ยวปล่อยเคี่ยวไว้ก่อนแต่ว่าข้างในเนี่ยข้างในได้ยินเสียงเริ่มงานข้างในอีกแล้ว
ข้าวสามสี
น้ำเงี้ยวนี่น่าจะพอได้แล้ว
มันใช้เวลาอยู่อันนี้พอละ
เดี๋ยวพ่อครัวใหญ่ทิ้งไว้ให้แม่ครัวใหญ่
จ้ะ
ดูแลต่อเพราะพ่อครัวใหญ่จะเข้าไปดูทำข้าวเหนียวสี
ได้จ้ะ <laughs> ข้าวเหนียวสี
ข้างในอีกทีหนึ่งสำหรับใช้ในพิธีไป
ใช่
เข้ามาข้างในนี่แม่ก็ทำ ข้าวเหนียวสีแล้ว
ทีที่ ไม่กินนะ
ไม่ได้กิน
ไม่ได้กิน
อ๋อ
ทำวิธี
ทำในพิธีข้ามสะพานเราเฉยๆช่วยขยำ
ปั้น
อ๋อยังไม่เสร็จปอปั้นใส่ถ้วยครับแม่
ปั้นเสร็จช่วย
อ๋อกี่ถ้วย
12
12ถ้วย โอเค ในครัวนี่พอ ผ่านไปบรรยากาศก็เริ่มคึกคักมาก กิจกรรมเยอะมาก นี่ปั้นบัวลอยอันนี้เอาไว้กินหรือเอาไว้
ทำวิธี
ทำพิธีเหมือนกันไม่ได้กินอีกแล้ว แต่หิวแล้วอ่ะคุณวิหิวแล้ว
ถ้าใส่ถ้วยเต็มหมดเหลือก็กินได้
ตักบัวลอยใส่ถ้วย12ถ้วยแล้วกินข้าวได้แล้วนะ เริ่มหงุดหงิดมาเช้าทำงานเยอะ <laughs> พูดเล่นพูดเล่นขนมตามพิธีในใกล้เสร็จแล้วนะครับไล่เรียงมาเรื่อยขนมสีในเสร็จแล้วหมูไก่จะไหว้อะไรเนี้ย
เดี๋ยวก็ไปตั้ง
เชื่อเสร็จแล้วเริ่มไปตั้งไปเรียงแล้วนะฮะเดี๋ยวอันนี้ตักใส่ถ้วยเดี๋ยวไปกินข้าวเลยแม่ถ้วยมาเลย ผมไม่รู้ยังไงแล้วผมเห็นข้างในเขาตั้งวงกับอาจารย์ชุมพลกับคุณหมออาจารย์ ผมก็เลยขอเข้ามาเติมพลังก่อนดีกว่า
ครับ
กับข้าวนี่ก็ง่ายๆครับมีกะเพราหมูสับนะครับแล้วหมูย่างอะไรเงี้ย งานคืบหน้าไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วพ่อ
เสร็จแล้วครับ
สะพานเรียบร้อย 100% ตกแต่งแล้ว
ครับสะพานนี้ 100% แต่ว่าการเริ่มพิธีที่ยังไม่เริ่ม
อันนี้กว่าจะเตรียมเสร็จก็เราทำพิธีเสร็จนั่นแหละ
อ๋อวิธีเริ่มตอนไหนก็เสร็จตอนนั้นแหละ
ครับมันไม่มีที่สุดแล้วเดี๋ยวฐานโน้นมาฐานนี้มาเพิ่มเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันไม่มี
อ๋อโอเคแล้วฝั่งอาจารย์หนังสือที่ฎีกา อาจารย์ชุมพลเขียนเรียบร้อยดีไหมครับพ่อ
เรียบร้อยแล้วสุดยอดเลย
สุดยอดแล้ว
มาเลยทอง
เฮ้ยโอ้โห น้ำเงี้ยว กระดูกหมูตีนไก่เฮ้ยนี่เจ้าภาพต้องมาเสิร์ฟเองเลยฮะ เจ้าของงานนะยังวิ่งวุ่นทำอยู่ในครัวตั้งแต่เช้าเหนื่อยไม่แพ้กับคนมาช่วยงานนะครับ
นี่แสดงว่าได้กินฝีมือจากหัวหน้าใหญ่นี่นะ
เอ้ยโอ้โห กำลังจะคุยเลยอาจารย์ครับวันนี้ผม ช่วยกันทำกับแม่ครัวตั้งแต่เช้ากินข้าวก่อนนะครับอันนี้อาจารย์เริ่มอาจารย์อิ่มแล้วเดี๋ยวอาจารย์จะไปเตรียมทำพิธีแล้วครับโอเคมาเดี๋ยวเราต้องรีบแล้วพ่ออาจารย์พร้อมแล้ว